เออ
Retreat!
อายายายาเฟรมเฟรมเฟรมจุ๊บเฟรมจุ๊บไปเลยไปเลยไปเลยทุกคนไปเลยไปเลยไปเลยเฟรมจุ๊บโอเคโอ้ โห จุ๊บแบบ pro player สวย จุ๊บแบบ pro player ฮึบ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 เออ pro player ของจริง ห้องรับแขกห้องรับแขกห้องรับแขก เอ๊ะ ว่าคนสวยหนึ่งนาย คนสวยเลย คิดถึงออนนี่นะ ครับ
The cat is on site.
อืม อืม ยู เอฟ โอ ฮึบฮึบหลบแบบ pro player ฮึบเออ อ่าหลบแบบ pro player หลบแบบ pro player จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เออหลบแบบ pro player เรียบร้อยเรียบร้อยโดนไปหนึ่งจุ๊บเอามาในนอกเอามา ในนอกเอามาในนอก
A mouse has been tied to a rocket.
ชิบหายละ น็อกจริงด้วยแต่ไม่ใช่แมวนะเพื่อน
A mouse has been caught.
มามามาพี่เล่นเองพี่เล่นเองเฮ้ยต้องให้ถึงมือพี่ให้ตายสิอุ้ยชิบหายละพี่เล่นพลาดว่ะ เดี๋ยวนะ โอเคโอ้ยเกือบ
A mouse has
ว่าไงว่าไงว่าไงเอ้ยพี่เชื่อนะพี่เชื่อนะ พี่เชื่ออยู่นะเออเออพี่เชื่ออยู่พี่เชื่ออยู่ เอ้ยเออเออสวยเอ้ยสวยโอ้รอด เอาวะเอาวะ โอเค ไม่มีปัญหาครับอันนี้เรารับได้หมดเลย
A mouse has been rescued.
โอเค
A mouse.
แพ้สบาย โอเคโอเคโอเค โหใครจะอดใจไหววะใครมันจะอดใจไหววะเนี่ยบ้าบอ
The mice have picked up some cheese. They've of cheese.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยโอ้โหเกิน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  โอ้เกิน
Picked up some cheese.
โอ้เกินสวยเออน้ำแข็งสวย
A mouse has been rescued.
สวย <laughs> เกินไปเกินไปอันเนี้ยเกินไปโอ้ แม่งเอ้ยสงสารจับจิตจับใจเลยวะ
The of cheese. A mouse has been rescued.
อันนี้เรารู้ครับว่าเขาไม่มีเราเลยเล่นได้
A mouse has been rescued.
ต่อรัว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 
A mouse has been eliminated.
อืมน่าสงสารนักสืบ ปิงเฉย นี่ไงไม่โดนได้ไงวะ เอ้า สึกเดินไปโดนโล่แตก อะไรของมันเนี่ย โอ้ my god ไปดีกว่า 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 สวย โอ้ไม่ไม่แตกอีก เอา ไม่แตกอีก โอ้ ไปดีกว่า ไปละ ไปละ ไปละเฮ้ย โอ้ my god ชึบ สวย อ่าปิงแล้วไงเล่นได้แล้วกัน นี่ โอ้แต่แม่งแต่แม่งปิงจัดเลยทุกคนปิงหนักมากสองร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ แม่งชาร์จโจมตีอันเบลเลอร์ เฮ้ย
A wedge of cheese has been pushed forward.
ไอ้โอ้โห โอ้โหเกิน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 เฮ้ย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 ไอ้โอ้ยจะได้อ่ะอีพาอัดอัดแม่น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 อัดเออเออหนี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  ไอ้เชี่ยมันเล่นเหมือนเห็นเลยว่ะอาร์ต อาร์ตอาร์ต พี่ประทับใจมาก ไปละพี่ไปละพี่ไปละ สวย รอรับจรวดสั้นอยู่เฟรมรอรับจรวดสั้นอยู่ไม่เป็นไรทุกคน ไอ้คุณคิดถ้าแมวมันแตกใส่ผมมากอ่ะคุณคิด ไม่นะ
A mouse has been caught.
ไม่นะ ไม่ นะ
A mouse has been
จานเออคนละจานนะคนละจานนี่นี่แจกงแจกันเนี่ยเออทำไมไม่เก็บเก็บจานมาทำไมฮะกลัวไม่มีไว้กินข้าวไอ้อาร์ต ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับถ้า ถามพี่เลยเอ้ยเชี่ยยาหายตัวทำไมเราไม่เก็บยาหายตัวกันวะอาร์ตเอ้ยพี่โดนสไปจับอาร์ตไปเอายาหายตัวเลยไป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 เลยเฮ้ยเชี่ยแมวได้ยาหายตัวไม่ก็
Move out and
คุณคิดเสร็จละเอ้ยโอเคโอเคนั้นอ่าอย่าเพิ่งนะภูมิไปทำลายจรวดก่อนภูมิไปทำลายจรวดก่อนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปดึงแมวให้ ไอเชี่ยร่างแยกกูแม่งกวนตีแถววะไอเชี่ยร่างแยกกูสักทางหนึ่งที่ร่างแยก ร่างแยกกูเดินทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเดินตามเป็นเงาเลยโอเคโอเคโอเค บ้าเลยรอดว่ะ ว้าว ว้าว ภูมิภูมิภูมิเอายาให้พี่เอายาให้พี่เอายาให้พี่ เออพี่เอง โอ้ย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 น่ากลัวเกินน่ากลัวเกินตอนนี้น่ากลัวเกินภูมิเร็วภูมิเร็วไม่ เอ้ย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  ปุ๊บปุ๊บหลบแบบ pro player แตก ก็ไม่น่าท้าทายนะบางทีไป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 นี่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  อาร์ตแมวมันหายตัวอาร์ตอาร์ตแมวมันหายตัวหนีหนีหนี เฮ้ยช่างมัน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 
Bye, have a great time.
เออเฮ้ยออนนี่โดนเต็มหน้าแน่นอนเลยเมื่อกี้รู้สึกได้
A mouse has been tied to a rocket.
ดูทรงไล่ภูมิน่าจะแตก รู้จักเปล่า ภูมิเฟิร์สไฟอ่ะภูมิเฟิร์สไฟ
A mouse has been A mouse has been
<laughs> เอาเลยภูมิเฟิร์สไฟ
A mouse has been tied to a rocket.
Bye, have a great time.
สงสารภูมิจังเลย สวัสดีพี่ไออ่ะ พระเจ้าระเบิดไป ไปฝึกมาใหม่นะออนนี่ไปฝึกมาใหม่ อาครับเลยเออ
A mouse has been
เออแตกแน่ออนนี่เตรียมตัวเตรียมตัว ไม่นะ
There's a crack in the wall.
ไม่นะ ไม่นะ
A mouse has been tied to a rocket. A mouse has been
โอ้ my god อ้าวอาร์ตแตก ตายสะอาดพี่ช่วยไม่ได้ละ พี่พี่หมดมุกแล้วล่ะ
A mouse has been tied to a rocket.
โอ้โหพี่อุตส่าห์สเต็ปเทพ ฝากด้วยคุณคิด เออระเบิดคุณคิดพีชีพไงล่ะเอาเดเอาเดโอ้ยเอ้ยจบละมันจบละโอ้ยเกือบละ โอ้ยเกือบละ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  เอาละแปลงร่าง ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ
A mouse has been tied to a rocket.
ไปเลยคุณคิด go go
A mouse has been rescued.
go ว่าไงนะออนนี่นะ ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ